เอาไงเนี่ยต้า
ไหนบอกทำโอทีไง
เกี่ยวอะไร
แล้วก็บอกว่าห้องเขาว่าง แล้วเขาก็ชวนหนูมาเนี่ย
เอาไงเนี่ยต้า
ไหนบอกทำโอทีไง
เกี่ยวอะไร ทำโอทีแล้วเกี่ยวอะไร
ไม่ทำไมเธอไม่บอกอ่ะ
จะไปไหนอะคะ
ทำไมไม่บอกเราเวลาถ้าจะกลับบ้านอะ
ทำไมต้องบอกด้วยอะก็เลิกงานก็กลับมาปกติปะ
แล้วนี่ไหนบอกทำโอทีแล้วนี่กลับมาก่อนไหม
เอ้าก็ที่ทำงานเขาไม่ได้ให้ทำโอทีแล้วอะแล้วจะทำหรือไม่ทำมันเกี่ยวอะไรอะ
ไม่ทุกที่เธอก็บอกเราก่อนปะ
ก็บอกเพราะกลัวเธอหิวข้าวไง
จ่าไปอาบน้ำไหม
ไม่ต้องเป็นห่วงเขาไหมเป็นห่วงตัวเองก่อนป้าต้า
ไม่เจนใจเย็น คือน้องมันตามเรามาจากร้านเว้ยเธอเข้าใจปะ ไอ้นี่มัน คือมันมานั่งกับเราอะ แล้วมันก็เอาโทรศัพท์เราไปเราก็ไม่รู้จะบอกเจนยังไงเข้าใจปะ
แล้วไง
มันก็ให้พามันให้เราพามาไง เธอดูสภาพมันดิเราจะเอาเหรอ
เรื่องจริงปะเนี่ย
จริงดิเธอ
แล้วทำไมเมื่อกี้เข้ามาเหมือนต้าจะตะครุบน้องเขาแล้วอะ
บ้า จะคุบอะไรเรา เขาจะให้มันไปให้มันไปอาบน้ำดีๆมันไม่ยอมไปเขาจะลากมันลงมา
แล้วทำไมเสื้อกับตะเข็บอะ
เราเมาเราใส่เสื้อมาจากร้านแล้ว เข้าใจปะเธอดูสภาพดีเราจะเอามันเหรอมันเป็นอย่างเงี้ย
พี่พูดอะไรอ่ะ
แล้วเขาทำอะไรบ้าง
อย่าคิดว่าหนูไม่ได้ยินนะ เกินไปปะ
ยินอะไร อะไร
พูดแบบนี้เกินไปปะ ก็พี่อะเป็นคนมาดิวหนูเอง พี่เขาอ่ะเดินมาชนแก้ว แล้วก็บอกว่าห้องเขาว่าง แล้วเขาก็ชวนหนูมาเนี่ย
เธอจะเชื่อมันเหรอ
เอาไง
อันนี้หนูไม่ได้เลยนะคะ พอดีหนูไม่ได้แบบอืมขายอะไรอย่างนี้นะ หนูเจอร้านเหล้าปกติ ถ้าพี่เขาไม่พูดอย่างนี้หนูก็ไม่มาหรอกค่ะ
ก็เราเองป่ะยึดโทรศัพท์พี่ไปอ่ะ
พี่พี่อย่าทำตัวแบบนี้นะ
สรุปไปนัดกันก่อนไหม
ถ้าหนูรู้ว่าพี่มีแฟนแล้วหนูจะมาเหรอ หนูไม่ได้อยากมีปัญหาอยู่แล้วพี่
เธอจะเชื่อเราดิเราจะไปเอาเหรอวะ
แล้วแต่นะพี่ ถ้าพี่จะเชื่อแฟนพี่ก็แล้วแต่นะ แต่หนูไม่ได้อยากมีปัญหาอยู่แล้ว
เจนเรารักเจนจะตายเราไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก
พี่เชื่อก็ตามนั้นแหละ แต่หนูบอกเลยว่าหนูไม่เกี่ยว หนูขอกลับก่อน หนูขอไม่ยุ่ง พี่เคลียร์กันเลย
น้องมันไม่โกหกหรอกมั้ง
เธอรู้ได้ไงเธอไม่รู้จักมันสักหน่อยเขาก็ไม่รู้จักมัน
ไม่รู้จักอะไรเมื่อกี้มึงเรียกว่าจ๋าไปอาบน้ำไป
ก็รู้จักชื่อในร้านเหล้าไง
หนูขอโทษนะคะ แต่หนูไม่เกี่ยวจริงๆเรื่องนี้ หนูขอไม่ยุ่งนะคะ
เอาไง
เธอเชื่อเราดิเรารักเธอจะตายเราไปเอามันทำไมวะ
จะอ้วกว่ะต้า รักอะไร
เธอเราพูดจริง ก็ไอ้นี่มันมันไม่ยอมให้เรากลับมันมันเอามือถือเราไปมันไม่ยอมให้เราโทรหาเธออ่ะ
ก็เลยทำไงก็เลยเอามันมานอนที่ห้องแม่งเลยจะได้จบๆงี้หรอ
ก็มันให้มาไม่งั้นมันก็ไม่คืนโทรศัพท์เราอ่ะ เธอเชื่อเราเหอะเรารักเธอจริง
อย่ามาจับต้าขยะแขยง ต้าอยากให้เจ้าเจ้าไหม ต้าก็อยู่นี่ไปละกัน เขาขอไปเที่ยวบ้าง
คือถ้าจะเจ้านะเธอก็โกหกเราเหมือนกันอะว่าว่าเราทำโอทีว่าเธอทำโอทีอะ
แล้วเรื่องทำโอทีไม่ทำโอทีมันเกี่ยวอะไรไม่ได้โกหกก็บอกแล้วไม่ได้โกหกปะ
แล้วเธอก็ เธอก็ไม่บอกเราอย่างนั้นก็โกหกกันทั้งคู่อะก็เจ้าเจ้าไปดิ
ไม่เจ้า อยากเจ้ามากใช่ปะต้า
เธอ
งั้นต้าก็อยู่นี่เดี๋ยวเราไปเที่ยว โอเคนะ